สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูปัญหาของ แอร์ LG รุ่นนี้นะครับ อ่าก็คือเปิดและปิดผ่านรีโมทไม่ได้นะครับ อาการคือสัญญาณรีโมท ในตัวคอยล์เย็นไม่รับสัญญาณนะครับ กรณีก็คือรีโมทเราก็ปกติดีนะครับฐานมีแล้วก็มี แสงออกจาก ตัวรีโมทนะครับ ก่อนอื่นแล้วนะครับเราก็ต้องมาเปิด ตัวนี้ดูนะครับจุดข้อต่อสัญญาณมันครับ ทีนี้เราก็ต้องเปิดฝาหน้า ฝั่งซ้ายนะครับและฝั่งขวาออกนะครับดึงออกพร้อมกันนะครับ ยกออกอันนี้ผมใช้มือเดียวอยู่นะครับนี่ครับ ใช้มือเดียวก็ยกขึ้นออกพร้อมกันนะครับ จะเห็นตัวสวิตช์ on off เนี่ยเราก็ลองกดดูนะครับ พอถึงว่าเรากดไม่ติดนะครับ เราก่อนทำงานเราก็เอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับแล้วก็ลองก็ขึ้นอีกทีนึงครับจะมีดังตีดไหมครับแต่ถ้ามีก็แสดงว่าสัญญาณ ตัวรับรีโมทไม่รับสัญญาณนะครับเราก็จะมาเปิดฝาหน้าตรงนี้นะครับเพื่อจะดูข้อต่อสายไฟนะครับ นี่ครับตรงที่ผมชี้อยู่นะครับนี่ไขควง กวดน็อตออก ทวนเข็มนาฬิกาครับหรือหมุนซ้ายนะครับเพื่อจะ เอา น็อตสกรูออกนะครับแล้วจะเห็น ชุดสายสัญญาณรับรีโมทนะครับ อยู่ ข้างหน้านี่แหละครับ นี่ครับชุดนี้นะครับ นี่ครับชุดสัญญาณรับรีโมทนะครับนี่ครับ เราอาจจะขยับหรือ อถอดออกมาทำความสะอาดดูนะครับ แล้วก็เอาเบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็ลองเปิดแอร์จากรีโมทดูนะครับว่าจะติดหรือเปล่านะครับส่วนมากใช้งานไปนานนะครับแล้วก็ถอดเข้าถอด จะเป็นซัลเฟตอยู่นะครับ ตรงแจ็คเสียบนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวรับสัญญาณรีโมทนะครับนี่ครับ เพื่อนๆท่านใดถ้าไม่อยากถอดมาทำความสะอาดก็ ก็ ถอดออกมาแล้วก็เสียบเข้าเหมือนเดิมแล้วก็ขยับซ้ายขวาก็ได้ครับแล้วก็ลองเอาเบรกเกอร์ขึ้นลองดูครับ ว่าจะติดหรือเปล่านะครับนี่แค่นี้นะครับ ก็ลองกด ลองเบรกเกอร์ขึ้นแล้วก็ลองกดเปิดแอร์ดูนะครับ แล้วก็ขยับสายดูด้วยนะครับขยับซ้ายขวานะครับแต่ถ้ายังไม่ได้อยู่นะครับ เราก็ ทำความสะอาดตรงแจ็คเสียบนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ ตัวนี้นะครับแอลกอฮอล์ล้างมือนี่ครับ ฆ่าเชื้อนะครับ หรือจะเป็นคอนเทนเนอร์ก็ได้ครับแต่ถ้าเอาที่วัสดุที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับ หรือจะเป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับ นี่ครับ ขัดความทำความสะอาดตรง ข้อต่อนี้ครับหรือตรงแจ็คที่จะไปเสียบ เข้า ตัวเข้าบอร์ดนะครับ แล้วก็ขัดด้วยกระดาษทรายอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ ผมกำลังขัดด้วยกระดาษทรายแล้วก็ ล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งด้วยแอลกอฮอล์ ทำความสะอาดมือนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่ากรณีที่เราไม่มีคอนเทนเนอร์นะครับ เพราะถ้าเราใช้โซแนกฉีดก็จะเป็นคราบน้ำมันอยู่นะครับ หรือเพื่อนๆมีแอลกอฮอล์ล้างแผลก็ เอามาล้างทำความสะอาดได้นะครับ หาวัสดุที่เรามีอยู่นะครับ ง่ายๆนะครับนี่ครับ ล้างเสร็จ ขัดเสร็จก็เป่าทำความสะอาดให้แห้งนะครับ ปากเป่าหรือใช้โบเครื่องเป่าลมก็ได้นะครับ นี่ครับ เสร็จก็ ปากเป่าก็ได้ครับ ถ้าเราเอาหาไม่มีอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ลองอ่าเสียบดูนะครับ เสียบแล้วก็ลองอ่าเอาเบรกเกอร์ขึ้น แล้วก็ลอง อ่า เปิดแอร์จาก รีโมทลองดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับครับ สวัสดีครับ